เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับ Minecraft LBSG นะครับ หรือว่า Minecraft Lifeboat ก็ล็อกอินแล้วก็ตามด้วยรหัสของผมนั่นเอง โอ้ยผมหาเมื่อกี้มันมีคลิปหนึ่งผมอัดไปแล้วว่าชนะด้วย แต่ผมเผลอกดลบคลิปไปนั่นเอง มันเลยจบเลย ก็ตอนนี้ก็เล่นแค่ตาเดียวไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็เป็นคนไทย นะครับ ไม่มีแบบในเล่นได้เลยนะครับ ก็คือผมจะมาสอนวิธีการไปตรงนู้น วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นละ มาสอนไปตรงนู้น ตรงหัวปลาหมึกตรงนู้น ผมจะไปสอนไปไปตรงหัวปลาหมึกตรงนู้น เดี๋ยวคลิปหน้าก็น่าจะไปเล่นแหละ สอนไปตรงหัวปลาหมึกนะครับ ก็ขุด ก็เดินก็ต้องขุดไม้ตรงนี้บางคนก็รู้แล้วแหละว่าทำไง โอ้พี่พี่ผมรู้แล้วพี่ พี่ไม่ต้องสอนผมหรอก ผมรู้ตั้งนานแล้วครับพี่ ก็คนรู้แล้ว เงียบๆไปก็ได้นะไม่ต้องพูด ก็สำหรับคนไม่รู้นะ ก็ขึ้นไปตรงบนไดนะไปตรงน้ำต้องอันนี้เท่านั้นนะต้องเป็นอันนี้เท่านั้น ต้องเป็นอันนี้เท่านั้น ย้ำ ย้ำเน้นๆอันนี้เท่านั้น อันนี้เท่านั้น แล้วก็ปีนขึ้นไปเลย ปีนไปปีนไป แต่รู้สึกว่ามันช้ามาก มันช้ามากๆมันช้ามากๆ โอ้ยขึ้นมาแล้ว นี่เดี๋ยวผมสอนไปตรงหัวปลาหมึกก็ต้องมันนานมากอ่ะ ก็รอรอรอ รอแล้วก็รอ อืมผมอาจจะไปเล่นผมอาจจะทำซีรีส์ Minecraft อาจจะมีมอดลงในนั้นด้วย ฮ่าฮ่า ก็น่าจะทำฟาร์มเหล็กอะไรหลายอย่างน่าจะมีประมาณ ร้อยกว่าพานนะ เขาจะทำยาวๆเลย <laughs> ถ้าใครอยากเล่นกับผมก็ได้นะเดี๋ยวส่ง เดี๋ยวผมอาจอาจจะอัดทุกวันศุกร์ เวลา สี่โมงถึงห้าโมงนะ ห้าโมงเย็นนะห้าโมงเย็นสี่โมงถึงสี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็น เฮ้ยใช่ทางนี้หรือเปล่าเอ้ยอย่าอย่าอย่าลนอย่าลน สี่โมงถึงห้าโมงเย็นผมก็จะอ่านนะแต่วันนี้อาจจะเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆก็ไม่มีเวลาก็เลยต้องมาทำตรงนี้ทำแบบนี้แล้วก็ทำตรงนี้ด้วยแล้วซึ่งผมก็จำทางไม่ได้ว่าใช้ทางนี้หรือเปล่า อืมนะจะถึงแล้ว อ๋อ เข้าไปตรงนี้ครับเข้าไปตรงนี้เลย ขึ้นขึ้นขึ้น อ้าวเฮ้ยติดเหรอ เฮ้ยผมจำได้ว่ามันไม่ติดนะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ อ้าว no ก็คือแค่นี้แหละอะคือขึ้นไปตรงนั้นเราก็เหยียบตรงนั้นโอ้ยเกียบขึ้นไปแล้วขึ้นไปตรงนั้นแล้วเหยียบตรงนั้นก็อยู่ตรงหัวปลาหมึกแล้ว โอเคคลิปนี้ก็น่าจะสั้นๆแค่นี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ